สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับรถกระบะยอดนิยม ที่เรียกได้ว่าเป็นตำนานบนถนนเมืองไทย กับรุ่นล่าสุด สองพันยี่สิบห้า Isuzu D-Max ที่เพิ่งเปิดตัวไปสดสดร้อนร้อนๆ บอกเลยว่ารอบนี้ Isuzu จัดเต็มทั้งเรื่องดีไซน์เทคโนโลยีและสมรรถนะจนทำให้ใครหลายคนต้องหันมามองอีกรอบแน่นอน เริ่มกันที่เรื่องของดีไซน์ภายนอกก่อนนะครับ ต้องบอกเลยว่าหน้าตาของ D-Max ใหม่ดูดุดันและทันสมัยขึ้นมากกระจังหน้าแบบใหม่ขนาดใหญ่ทรงหกเหลี่ยม ที่มาพร้อมกับเส้นสายโครเมียมเข้มๆเสริมความสปอร์ตเข้าไปเต็มที่ไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี Matrix ที่ไม่เพียงแค่สวยงามแต่ยังส่องสว่างได้อย่างยอดเยี่ยมในทุกสภาพถนน ไฟ Daytime Running Light ออกแบบใหม่เพิ่มความโฉบเฉี่ยวขณะวิ่งกลางวัน ส่วนไฟท้ายก็เป็น แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่ที่ช่วยให้รถดูทันสมัยยิ่งขึ้น รวมถึงล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วลายใหม่ที่เพิ่มความพรีเมียมให้กับตัวรถได้อย่างลงตัว มาพูดถึงหัวใจของ D-Max กันบ้างครับ ด้านเครื่องยนต์รุ่นนี้ยังคงไว้ซึ่งความแข็งแกร่งด้วยเครื่องยนต์ดีเซล สามจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ ให้กำลังสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าแรงบิดจัดเต็มถึง สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด หรือถ้าใครชอบ feeling เกียร์ธรรมดา ก็ยังมีตัวเลือกเกียร์ธรรมดา หก สปีดให้เลือกเช่นกันช่วงล่างถูกปรับปรุงใหม่เพื่อการเกาะถนนที่ดียิ่งขึ้น ไม่ว่าจะวิ่งทางเรียบหรือวิ่งทางวิบาก D-Max ก็เอาอยู่แน่นอน และถ้าใครที่รักการลุยรุ่นนี้ยังมาพร้อมระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่ปรับปรุงใหม่ ช่วยให้ผ่านอุปสรรคได้อย่างมั่นใจมากขึ้นครับ เข้ามาดูภายในกันต่อครับภายในห้องโดยสารของ D-Max ใหม่ต้องบอกว่าพลิกโฉมไปพอสมควรเลยทีเดียว วัสดุภายในดูดีขึ้นใช้โทนสีเข้มตัดกับแถบสีเมทัลลิก เพิ่มความหรูหราและทันสมัยเบาะนั่งออกแบบใหม่ให้รองรับสรีระได้ดียิ่งขึ้น นั่งสบายไม่ว่าจะขับใกล้หรือไกล หน้าจอ Infotainment แบบสัมผัสขนาด เก้า นิ้ว รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้ง่ายๆ ใช้งานสะดวกมากขึ้นพร้อมระบบเสียงคุณภาพจาก Dynamic Surround Sound ที่ทำให้ทุกการเดินทางไม่น่าเบื่อเลยครับ พูดถึงเทคโนโลยีรุ่นนี้ก็ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวครับ D-Max สองพันยี่สิบห้า ใส่ใจทั้งความสะดวกสบายและความปลอดภัยแบบจัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็นระบบกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา ระบบ Adaptive Cruise Control ที่ช่วยปรับความเร็วอัตโนมัติตามรถคันหน้า ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน และระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติที่ช่วยลดโอกาสการเกิดอุบัติเหตุ ที่สำคัญยังมีระบบตรวจจับคนเดินถนน และจักรยานเพิ่มความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นอีกด้วยครับ เรื่องราคานี่แหละครับที่หลายคนอยากรู้สำหรับ D-Max สองพันยี่สิบห้า เปิดตัวมาในราคาเริ่มต้นประมาณ หกแสน ปลายปลายไปจนถึงรุ่นท็อปที่แตะระดับเกือบ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านบาท ซึ่งถ้าเทียบกับสิ่งที่ได้ทั้งดีไซน์ใหม่ เทคโนโลยี สมรรถนะและความปลอดภัยบอกเลยว่าคุ้มค่ามาก โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับคู่แข่งในตลาดเดียวกันอย่าง Toyota Hilux Revo หรือ Ford Ranger ที่แม้จะมีจุดเด่นของตัวเองแต่ D-Max ก็ยังคงโดดเด่นเรื่องความประหยัดน้ำมันและความทนทาน ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์นี้อยู่แล้วครับ สรุปเลยก็คือ D-Max สองพันยี่สิบห้า เป็นรถกระบะที่ตอบโจทย์ครบทุกด้านจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นสายทำงานหนักสายครอบครัวที่ต้องการรถใช้งานอเนกประสงค์ หรือแม้แต่สายลุยที่ชอบเดินทางผจญภัย รุ่นนี้ก็ตอบโจทย์ได้หมดครับใครที่กำลังมองหารถกระบะคันใหม่อยู่ บอกเลยว่าห้ามมองข้ามคันนี้เด็ดขาด ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารรถใหม่ๆ แบบนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ